เป้าหมายที่แท้จริงมันก็คือทำไงให้จิตใจของคนเรามีธรรมะมีศีลมีธรรมมากขึ้นได้นั่นคือเป้าหมายนั่นเอง
หลวงพ่อท่านเมตตามาก พอเราเริ่มดีขึ้น รู้สึกวัดนี้มีบุญคุณกับเรามากเลย
จากเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยหนูก็เรียบร้อยมากขึ้น จิตใจก็ได้ขัดเกลามากขึ้น ได้รู้จักเมตตาช่วยเหลือคนอื่น
ทางด้านการสงเคราะห์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจสงเคราะห์เนี่ยมันแยกออกได้สองประเด็นสงเคราะห์ทางด้านการชั่วคราวหรือการให้วัตถุสิ่งบางอย่างหรือการช่วยเหลือเบื้องต้นสงเคราะห์การยืนยาวเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือด้วยการให้ธรรมะหรือการสอนภาคของการปฏิบัติธรรมอย่างที่เรารู้ในพุทธศาสนาเราก็คือมรรคมีองค์8ที่เริ่มต้นหัวขบวนได้ก็คือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนั่นคือการสงเคราะห์อันที่เรียกว่าเป็นสิ่งสูงสุดเพราะเมื่อผู้ใดได้รับการสงเคราะห์นี้แล้วและประพฤติปฏิบัติตามคำสอนนี้มันก็สามารถที่จะพ้นห่วงแห่งความทุกข์โดยเราไม่ต้องอาศัยวัตถุเข้ามาสงเคราะห์เพราะฉะนั้นทางด้านวัดสระกะเทียมเน้นการสงเคราะห์ทางด้านจิตใจจะมากกว่าแต่ทางด้านสงเคราะห์วัตถุนั้นพระเดชพระคุณท่านที่เป็นเจ้าวาดก็ไม่ได้ละทิ้งสงเคราะห์ช่วยเหลือตามกำลังตามอัตภาพหรือตามต่างๆที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามความเหมาะสม กิจกรรมทางวัดเริ่มแรกก็ต้องมีการวางกฎระเบียบก่อนผู้หนึ่งผู้ใดที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมหรืออะไรต่างๆต้องรับทราบข้อกฎระเบียบก่อนที่ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างไรบ้างอย่างเช่นพระที่จะเข้ามาบวชจะต้องงดใช้เรื่องโทรศัพท์แต่ถ้าจะต้องการโทรขอให้ไปที่สำนักงานเรามีโทรศัพท์ส่วนกลางไว้ให้ใช้ส่วนทางด้านฝ่ายทางฆราวาสที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมนั้นก็จะมีฝ่ายแม่ชีดูแลในการแจ้งข้อกฎระเบียบต่างๆให้นั่นคือกฎระเบียบเบื้องต้น
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาที่นี่พอเข้ามาเขาก็จะสบายใจก่อน แล้วเขาก็มาเจอญาติโยมมาเจอกัลยาณมิตรเขาก็รู้สึกสบายใจไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แล้วพอยิ่งได้มาเจอหลวงพ่อเนี่ยใส่ธรรมะเข้าไปในใจ มันยิ่งปลดล็อกไปกันใหญ่
ส่วนข้อปฏิบัตินั้นก็จะมีกำหนดเวลาให้เช่นตอนเช้าที่ตี 5ทุกคนจะต้องทั้งจะเป็นพระภิกษุหรือใครฆราวาสก็แล้วแต่จะลงสวดมนต์ทำวัดเช้าที่อุโบสถ 8 โมงเช้าเราก็จะมีพิธีศาสนพิธีการถวายภัตตาหารเช้าซึ่งถ้าจะเป็นวันหยุดหรือวันพระการปฏิบัติก็จะพิเศษขึ้นไปก็จะมีการแสดงธรรมอีกหนึ่งธรรมาสน์เสร็จแล้วก็จะรับทานอาหารส่วนวันอาทิตย์นั้นจะพิเศษมากกว่านั้นก็คือช่วงบ่ายจะมีการนำปฏิบัติธรรมโดยหลวงพ่อท่านลงนำเองตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งไปจนถึงเวลา 3 โมงครึ่งหรือ 15.30 น.เฉพาะวันอาทิตย์
หลวงพ่อมักจะสอนให้แบบใช้ธรรมะเนี่ยแหละเป็นที่พึ่งทางใจที่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าหลวงพ่อก็ชอบพูดว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาแก้ปัญหาต่างๆให้โฟกัสที่เหตุอย่าไปโฟกัสที่ผลเราไปทำเหตุให้ดีแล้วเดี๋ยวผลมันก็ดีเองพอผลจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ยเราก็แค่รู้เท่าทันแล้วก็วางใจเป็นกลาง
หลวงพ่อสอนเสมอว่าทุกอย่างในแต่ละวันมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเรารู้จักผิดเพื่อไปถูกเราไม่รู้หรอกที่เราทำไปวันนี้เราว่าถูกแต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เราเรียนรู้เพื่อมีประสบการณ์เรียนรู้ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง
พูดง่ายๆว่ามันคือการพัฒนากายกับพัฒนาใจของตัวเองอะแต่สิ่งที่ออกเป็นรูปธรรมนี่คือแบบวัดสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยญาติโยมเข้ามาสะอาดตาได้ช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ในมุมแต่มุมที่หนูได้เต็มๆเนี่ยก็คือเป็นมุมของตัวเองที่แบบได้พัฒนากายใจ จากเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยหนูก็เรียบร้อยมากขึ้นจิตใจก็ได้ขัดเกลามากขึ้นได้รู้จักเมตตาช่วยเหลือคนอื่น
ชีวิตก็เรียบง่ายเรามีครอบครัวนะคะมีสามีมีลูกอีก2คนยังเล็กทุกอย่างมันก็เหมือนกับเราทำเพื่อครอบครัวตื่นเช้ามาทำอาหารทำอะไรทุกอย่างทำให้ครอบครัวหมดแต่ณวันหนึ่งเราป่วยนะคะเราไปหาหมอหมอก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเราเป็นอะไรแต่เหมือนเราจะตายอะเราแย่มากๆหมอบอกว่าคุณไปหาจิตแพทย์เถอะคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกคุณเป็นโรคคิดมากครั้งนั้นก็เลยถามเพื่อนสนิทก็เลยว่าเฮ้ยมึงว่ากูบ้าเปล่าวะ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะหมอบอกให้มาหาจิตแพทย์เพื่อนบอกมึงไม่ได้บ้าหรอกแต่มึงขาดบุญ <laughs> เพื่อนก็เอาชุดแม่ชีมาให้3ชุดกระเป๋าเดินทาง1ใบครั้งนั้นก็เลยเดินทางมาบวชโดยไม่รู้หรอกศีลแปดมีอะไรบ้างอะนะ
โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ตอนนี้ผ่านมา 11 รุ่นแล้วปีหนึ่งรุ่นหนึ่งพระภิกษุเนี่ยประมาณไม่เกิน100รูปบางทีก็เกินแต่กันนี้ก็อนุโลมไปนะนโยบายทางด้านโครงการที่เขาเขียนเป็นรูปธรรมนะคือต้องการให้พระภิกษุเราเนี่ยเวลาออกไปเผยแพร่ศาสนาแล้วเนี่ยให้ไปในแนวทางเดียวกันไม่ให้เกิดความลักลั่นเพราะฉะนั้นโครงการนี้ผู้ที่มาทำหน้าที่ถวายความรู้หรือมาแนะแนวนะครับจึงมีทั้งภาคสายของปริยัติและภาคปฏิบัติหรือภาษาที่เราพูดง่ายๆก็พระป่าพระบ้านที่จะมาถวายความรู้ให้
สอนให้นั่งสมาธิให้อดทนเหมือนเราไม่เคยนั่งเลยอ่ะมันยากมากเหงื่อนี่แตกพักๆๆเลยท่านให้ทนจนครบชั่วโมงแล้วก็มันเข้าสมาธิได้แล้วรู้สึกเลยโอ้โหความสุขในสมาธิเนี่ยมันเป็นแบบนี้เหรอก็เลยไปบ้านก็เลยฝึกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ท่านจะไม่ค่อยเน้นเรื่องการสนุกเฮฮาไม่มีส่วนมากจะเป็นภาคนำปฏิบัติเพราะฉะนั้นเด็กหรือเยาวชนที่เข้ามารับการฝึกอบรมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนพอบอกว่ามาวัดสักกะเทียมไม่อยากมาเลยถามว่ามาคนระเบียบเยอะพอเข้ามาแล้วก็จะให้อาหารแค่2มื้ออาหารมังสวิรัติยกเว้นประถมอนุโลมไม่ได้3มื้อถือศีล5ถ้ามัธยมขึ้นไปเนี่ยต้องถือศีล8ทั้งหมด
ท่านให้เกิดปัญญา ไม่ว่าเราจะทำบุญสร้างบุญอะไรก็ตามคุณอยากได้บุญในการทำทาน หรือตักบาตรทำทานอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างเดียว คุณต้องมีทั้งทานศีลภาวนา คุณต้องรักษาศีลให้ครบ ถ้าศีลคุณไม่ครบ คุณก็ปฏิบัติธรรมต่อไปในการภาวนาได้ยาก ก็เลยอยากบวช บอกหลวงพ่อขอบวชสัก7 วัน แล้วนับจากวันนั้นไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ประมาณ 12 เกือบ 13 ปีแล้ว
ทั้งตัวหนูเองและทั้งคนสักกะเทียมรวมทั้งศิษยานุศิษย์ทั้งหลายรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เจอครูบาอาจารย์ที่เป็นพระแท้ท่านได้ชี้นำค่ะทางที่ถูกที่ควรตามรอยของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงอะค่ะหลวงพ่อได้แบบปลูกฝังศีลสมาธิปัญญาลงไปสอนให้หนูภาวนาเป็นเนี่ยค่ะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุดแล้วอะค่ะสำหรับชีวิตของมนุษย์ต่อให้เราจะไปอยู่ทางไหนอย่างเงี้ยถ้าจิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็มีธรรมะอยู่ในใจอย่างเงี้ยเราก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้
หลวงพ่อท่านเมตตามาก พอเราเริ่มดีขึ้นรู้สึกวัดนี้มีบุญคุณกับเรามากเลย มันเหมือนมีชีวิตใหม่เราก็เลยกลับมาทดแทนบุญคุณ
เป้าหมายที่แท้จริงมันก็คือทำไงให้จิตใจของคนเรามีธรรมะมีศีลมีธรรมมากขึ้นได้นั่นคือเป้าหมายแค่นั้นเอง
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ